สวัสดีจ้า ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่าปุ๋ยหมักนะคะ สูตรปุ๋ยหมักแบบง่ายๆ เป็นปุ๋ยหมักจากอ่าปุ๋ยคอกของเฮานะคะ คือขี้งัวที่อยู่ในในคอกของเฮาเนาะ อ่าเฮาจะหมักแบบง่ายๆเลยค่ะพี่น้องประมาณอ่าเดือนหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์นี้เฮาก็สามารถที่จะ เอาไปใส่ ต้นไม้ได้เลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เฮาเฮ็ดปุ๋ยหมัก โดยเฮาบ่ได้บ่ได้เอาออกจากคอกงัวนะคะพี่น้องเฮาก็โกยไปเอ่อเฮ็ดในคอกงัวง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าเฮาใส่วัสดุอุปกรณ์หยังแหน่ในการเฮ็ดปุ๋ยหมักของเฮานะคะพี่น้องตามไปเบิ่งกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะพี่น้อง คืออ่าขี้งัวในคอกของเฮานะคะมันก็จะกระจายกันอยู่เนาะ วิธีการเฮ็ดปุ๋ยหมักของเฮาก็ง่ายๆเลยค่ะพี่น้องเฮาจะใส่วั วัสดุอุปกรณ์ที่เฮาจะใส่ก็คืออ่าอย่างหนึ่งก็คือมีแกลบ แล้วก็กากน้ำตาล อี เอ็ม นะคะ แล้วก็ อ่าเครื่องมือของเฮานะคะ จะมีน้ำอีกอย่างหนึ่งเนาะบัวรดน้ำเครื่องมือของเฮาก็จะมีคาดนะคะ คาดสำหรับที่จะเกลี่ย ให้ขี้งัวจากขี้งัวที่มันเป็นก้อนๆนะคะพี่น้องเฮาก็จะ อ่านำมาหมักนะคะ โดยการใส่ผสม ขี้แกบผสมแกบนะคะอาจจะเป็นแกบดิบก็ได้นะคะหรือว่าแกบที่เก่าแล้วก็ได้นะคะพี่น้อง พอโรยแกบแล้วเนี่ย เฮาเอาอ่าเอาคาดนะคะ คาดมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย มันก็จะเฮ็ดให้จากขี้งัวที่เปียก หรือว่าขี้งัวที่ก้อนใหญ่นะคะ มันก็จะ เป็นก้อนที่น้อยลงนะคะแล้วก็เฮาก็ผสมกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้เป็นเป็นชิ้น น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเป็นผงง่าย แล้วเราก็จะเกลี่ยหลังจากที่เราเกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอกันแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลกากน้ำตาลนี่ก็คือเราก็ ละลายในน้ำแล้วก็ใส่ถังไว้นะคะเราก็โรย ราดไปบนอ่ากองของปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะคะในส่วนของปุ๋ยคอกเนาะขี้งัวซึ่งเราก็เฮ็ดในคอกงัวเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยเราเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นอ่าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เนี่ยหลังจากที่เรา เราสับนะคะโดยการใส่คาดนะคะสับจากขี้งัวชิ้นใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วก็ผสมกับแกบเราก็จะมากองขึ้นใส่กองเดียวกันนะคะ หลังจากที่เรากองขึ้นใส่กองเดียวกันแล้วเราก็จะเกลี่ยให้มันเสมอกันนะคะ เฮ็ดเป็นชั้นที่สอง เนี่ยค่ะพี่น้องเราก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถึง ชั้นสุดท้ายนะคะ ถ้าตรงจุดใดที่ อ่าขี้งัวมันยังเปียกอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องเราก็เอาแกบใส่นะคะ แกบนี่คือจะจะเฮ็ดให้มันหมาดๆนะคะ พี่น้องขี้งัวที่มันเปียกมันก็จะเป็นพอหมาดๆนะคะ แล้วก็ อ่าพอเรา เอาคาดนะคะซับๆผสมกันแล้วเนี่ย มันก็จะจากที่มันก้อนใหญ่ๆมันก็จะเป็นก้อนน้อยๆนะคะ พี่น้องพอเวลาเราจะมาใส่ก็คือมัน มันจะสะดวกนะคะ แล้วก็ โตกากน้ำตาลกับ อี เอ็ม นี่ก็จะช่วยย่อยสลายแล้วก็ อ่า กระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยหมักนะคะ จะช่วยย่อยสลาย เนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ พืชผลทางการเกษตรเนี่ยค่ะพี่น้องเราควรที่จะหมักก่อนนะคะ อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งนะคะ พี่น้องแล้วก็ในส่วนของ อ่าหญ้านี่มันจะเป็นสัตว์ที่ หญ้าที่งัวกินเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะมีในส่วนของเมล็ด ซึ่งเป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ มันจะมีเมล็ดพันธุ์ที่ผสมมาแล้วงัวมันกินนะคะพอมันขี้ออกถ่ายออกนะคะ พี่น้อง ถ้าเราบ่หมักนี่คือ มันเกิดขึ้นมานี่ แฮ่งแพร่พันธุ์หลายกว่าเก่าเดะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราหมักนี่คือ เมล็ดพันธุ์หญ้าที่งัวกินนะคะ มันก็จะฝ่อมันก็จะเฮ็ดให้ เมล็ดหญ้านี่บ่ บ่เกิด อ่าบ่เกิดหลายว่าซั้นซะค่ะพี่น้องถ้าถ้ากระบวนการที่มันย่อยสลาย เสร็จสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะเราก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โดยที่เราบ่ต้องเอาออกไปนอกคอกนะคะ พี่น้องคือ ในบริเวณคอกงัวของเรานี่ก็ อ่า พื้นที่มันก็จะกว้างพอสมควรนะคะเราก็จะเฮ็ดไว้ตรง มุมใดมุมหนึ่งนะคะเฮ็ดไว้ตรงตรงมุมของคอกงัวเนาะเพื่อที่เราจะบ่ได้เคลื่อนย้ายไป ไปไกลนะคะ เพราะว่า ขี้งัวนี่มันยังเปียกอยู่ มันก็จะหนักนะคะ เวลาเราเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย ตรงขี้งัวพื้นอ่าที่งัวเหยียบส่วนใหญ่ก็คือเป็นบริเวณที่เพิ่นกินหญ้าเนาะใกล้ๆรางหญ้านะคะ มันก็จะเปียกอยู่เราก็จะ เอาแกบดิบนะคะดิแกบดิบโรยๆแล้วก็ อ่าใส่คาดใหญ่ก่อน ซึ่งคาดของเราเนี่ยมันจะเป็นคาดแบบ อ่า โตเหล็กฟันมันนะคะมีสี่ฟัน แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะมันจะหายไปมันจะเหลืออยู่สามฟันนะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็คือมันจะสะดวกคือเวลาที่เราเราเกลี่ยเราขุดขึ้นเนี่ยมันจะง่ายนะคะพี่น้อง ซึ่งเราก็จะใส่คาดใหญ่ก่อนนะคะ แล้วเราจะก็จั่งใส่คาดน้อยอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนนี้คือเป็นเป็นในส่วนของขาดน้อย ซึ่งมันจะละเอียดกว่าขาดใหญ่นะคะ แขวมันจะถี่กว่าขาดใหญ่นะคะ แล้ว ตรงอ่า ปุ๋ยคอกเราเนี่ย มันก็จะชิ้นน้อยตามไปนำนะคะพี่น้องเนี่ยเราก็เกลี่ยๆให้มันเข้ากัน ผสมเข้ากันกับแกลบดิบนะคะ จากขี้งัวที่เปียกๆมันก็จะพอหมาดๆนะคะพี่น้อง แล้วก็ มันจะบ่จับกันเป็นเป็นก้อนใหญ่นะคะ ถ้าเราผสมแกลบนี่คือ ถึงแม้ว่าเราจะเกลี่ยให้มันเป็นก้อนอ่าก้อนน้อยก็จริง แต่ว่า ด้วยความที่ขี้งัวยังเปียกอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องมันก็จะจับกันเป็นก้อนคือเก่า แต่ว่าถ้าเราใส่แกลบนี่คือ การจับกันเป็นก้อนของขี้งัวนี่ก็จะจะบ่เท่าใดนะคะ คือถ้าเราเกลี่ยเข้ากันดีแล้วนี่ จากขี้งัวดิบ มันก็จะเป็นขี้งัวหมาดๆแล้วมัน มันก็จะกลับอ่าจับแกลบแทนนะคะ เนี่ย พอเราเกลี่ยด้านนอกแล้วเราก็จะโกยขึ้นมาในในกองปุ๋ยหมักที่เราได้เฮ็ดไว้ หลังจากนั้นมาเราก็คือเอา กากน้ำตาลกับ อี เอ็ม นะคะ แล้วก็ราดเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จน จนอ่า จนสูงแล้วหรือว่าเราเฮ็ดแต่ละรอบนี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็เฮ็ดแบบนี้อีกเทื่อหนึ่ง เวลาที่เราจะ เอาไปใส่ก็คือเราก็จะเอากระสอบแล้วก็มากรอกใน ในพื้นคอกงัวเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเฮ็ดแบบนี้ไป ทุกรอบทุกรอบที่เราจะเอาไปใส่ใน ในพืชผลทางการเกษตรของเรานะคะ